ไปแล้ว
ไปดิ ไปดิ
สวัสดีจ้า
มันร้อนไหมอยู่เนี่ย
ไป เข้าไปข้างในเลยจ้าสวัสดีจ้า มาแล้วจ้า
เดี๋ยวแดนเซอร์มา แดนเซอร์มา
พูดหน่อยๆนะแม่สวัสดีจ้า อันนี้น้องเพชรหรือน้องพลอย
นะผู้ใดอ่ะ
เพชรซีไปหาของเล่น แม่ของน้อง
ของน้องนี่แหละ
ไป ไป ไปพ่อเขาบ้าน
เอาแอนเวลาไอ้นั่นก็ยังไม่โตใหญ่หนูก็ยังไม่โตใหญ่ เบิ่งในภาพอ่ะ แล้วหนูเห็นไหนหนูก็โผล่หนูรู้จังไร
เฮ้ยดูนี่ไงใครเนี่ย
แบมแบมสวัสดีป้าแอนสวัสดีป้าเนี่ยสวัสดีค่ะ
น้องเพชรนี่น้องพลอยเนี่ย โอ้
มา ปล่อยมาแล้วค่ะ
ถ่าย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 เนี่ยเดี๋ยวถ่ายกับร้านที่ไปตรงร้านนี่เราเอง
มันมันมันไหลสดมันไหลสด
เจ้าไล่ทดเจ้าไปยุ่งคุณ
ไปใครเห็นไหมล่ะ อ่าสวัสดีสวัสดีมามา
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
ว่าเขาเรื่องอะไรว่าเขาแล้ว
เรื่องร้านเพิ่นเนาะ
เข้าไปเข้าไปไหน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้เจอ สาว
เอานั่งก่อนนั่งพักก่อน
โอ้มีของเล่นเยอะแยะ
ของเล่นเยอะแยะเลย
ร้าน สวัสดียายสวัสดีค่ะ
ส่วนภาคของเล่น
มาลียังมาลียัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
พี่พลอยน้องพลอยมาแล้วค่ะว่าพี่พลอยพี่เพชร แบมแบมเอแบมแบมพาน้องพลอยน้องเพชรเล่นหน่อย
เดี๋ยวไปไหนล่ะ พลอยมาแล้วจ้า
นางมีนางนะโอ้นางพี่นางพี่ย่าย่าปวดย่าปวดสาว
เออ
ขอมาเด้อขอมาเด้อ มาคนละก่อน เดียดกันละก่อนเลยเอาคนนี้
เมื่อวานเพิ่นเป็นลมมันนอนอยู่นี่แหละ แม่เป็นแม่เป็นลม
แดดบอก
แดดแดดห้อน
ว้าว
แม่น้องเพชรน้องพลอย ถ้าพอของเล่น จ้ะจำได้ปะ คนนั้น
คนนี้ต้องเพชรคน
มาเล่นกับพี่ได้
ของ
เอาของน้องให้น้องแก แกะแกงตังอ่ะ
ว้าว
<laughs> ต่อของเหรียญเพิ่น
ออกมา ออกมา ออกมา
ออกมา นี่นี่หมุนนี่นี่นี่
อ้าวแล้วแล้วนี้มันทำไมมันไม่หมุนอ่ะแม่
หมุนเปล่าอันนี้ เอาให้น้องก่อนของน้องน้องเนี่ย
เขาภาษา
อ๋อต้องใส่ให้พ่อดูฐานให้
แปดที่เท่าไหร่แปดสิบหกอันนี้หนูแปดสิบสองแปดสิบสาม แต่ยังหนูงอมก็นี่
ยังไม่แกะไม่แกะนี่ให้น้องไปเล่นบนรถ
โอ้โห
ให้น้องไปเล่นบนรถอันนี้สร้อยไปให้น้องเล่นบนรถ
บวม
อันประเด็นประเด็นว่าน้อง
นอนหาไป
นอนไป
ไป
ก็รีบเข้านอนเนี่ยมันงง
มีมากกำนันกัน มีว่าแน่นอน เออกันคือเก่า เออ ลาลามา บ่ได้มีเวลามาเร็วเนี่ยจะปีแล้วนะแม่จะวันสิบ สิบห้าแล้วได้เนาะ สิบห้าอันนี้พอ
อ๋อจะแกะเหรอ
แข็งแรงทุกอย่างแต่ว่าเบาหวานคือกัน
พี่เล่นด้วยนะ
ยังยัง
พูดคือกันซ้ำกัน
กระดูกแขนท้องหักเลยไม่ยาวกว่าน้อย เขาเขาหน้า เขาไล่หัวเขาไล่หัว บาทนี้บาทจะมาไหมยังคือหลายหอดมาไม่ได้ไม่ได้หมุนมาหรอก
คนนี้สีแหลมๆเพราะว่า คนนั้นสีแก้มกลมๆ
อันนี้ที่คาดผม
แม่ชื่ออะไรคะ แม่อะไรคะ
เอ็นเอ็นเขาเลย แม่มูเบิ้ง
เดี๋ยวแม่มาให้แม่มาผมให้ก่อน มานี่มานี่
ที่แรกที่แรก เขาเฮ็ด มูเฮ็ด ยากเนี่ยเพิ่นก็เลยไปเฮ็ด
จำไม่ได้
นะหน้าบอกเลยเลยไม่เอา เฮ็ดเอาไว้เพราะอะไรเนี่ยเขาเลย
นี่ แกะแล้วคนไหนน่าจะเล่นอ่ะจำว่า
อาอาที่เฮ็ดมาหน่อย
ไหนขายของให้หน่อยสิ
เขาบอกจะ อาชีเด้อ เขามาฝ งานเด้อ
เอาอาร์ตก็เลยมา โอ้อ่านมา แล้วเราเห็นด้วย
เห็นเห็นทวดยังเห็นทวดยังพาหลานพาหลาน
เขาก็สวย
มันคือสัตว์
ตะวันแดง
โอ้ตะวันแดง
อ้าวอะไรลูกไก่ไก่ไก่ ไก่ วิววิววิว
โอ้เข้า
น้องร้อนอยู่ในห้องนี้ มันอ่านที่หมอ
มีหนูแต่ว่าลงเนื้อนะเดี๋ยวนี้ ค่อย
มีดีแม่ครัวเนี่ย มีแม่ครัวอีก ค่อยฟังอย่างเดียว
ลดบ่เลย แบบแบบตั้งใจ ไม่ก็เป็นไม่ไม่กินแป้งก็ลดตาม จะลดตามวิธีที่คนคนสีบอลอันนี้นะมันก็ลดปกติแต่ว่าควบคุมอาหาร
เนี่ยมันอยากลดแล้วค่ะ
ไม่ไม่เกี่ยว ขึ้นอยู่กับเรา มันถึง
แต่อ่ะ อ้วนน่ะดูดีอ่ะ
เขาบอล
แต่ว่าไอ้พวกแป้ง
ไม่ไม่คือ มันแล้วแต่คนแต่ว่าหนูอ่ะคือคือมันใส่หุ่นใส่อย่างเงี้ย ต้องสิปล่อยออก
เยอะไหมล่ะ โลเท่าไหร่
เตรียมกับข้าวแล้วจ้า
สวยบ่ ไม่กินมดละโงกเฮ็ดละโงกบ่
บ่
โอ้เขาไปกินแล้ว
บ่
ห้ามแล้ว
เออเออสิโอ้เอาไปเอา โอ้บ้าน เจ้าอยู่ไหนนะ
โลร้อยห้าสิบตี
ภาษาว่าโลร้อยห้าสิบเจมาคนขาดเดียวนะ ภาษาว่าคนขาดเดียวโลร้อยห้าสิบเจ โอ้บอภาษาบอภาษาว่าโลเป็นร้อยห้าสิบเจคนขาดเลี้ยงไปเก็บอ่ะ เออ เอาสวยๆมาให้ค่อยเด้อเอาสวยๆมาโลนึง
บ่แม่นรับเข้ามาบ่
อยู่ไหนนะเจ้า
รับประมาณ
อ๋อเด้เออว่ามาฮอดบ้านมันจะเช่าเนาะ
โอ้ลิ้นอีกแล้วเดี๋ยวลิ้น
ออกมาแล้ว
เห็นแก้วแล้วกันละเนี้ย
เอาอีก
เอามื้อนี้ละอีกหน่อยบ่ายสามหน่อยกลับแล้วแต่ว่าหลานหัวจะฮอตบ้านหลานแฟนหัวจะฮอต
เผ็ดบ่พริกอะ พริกเผ็ดไหมแหลม
พริกเผ็ดดิ
เอาโลเดียวค่อยผู้เดียวเขาไม่มีใครกิน เออ
เขา
เขาไม่ได้กลับบ้านเพียเขาไปนี่นะ
เป็นตาแสบเนาะจ้ะพวกเนี้ย
เขาไปเมื่อกี้เขาไม่ได้กลับเพีย
จ้ะจ้ะ
เออ
เออ
โอเค
ร้อนยังไงล่ะ
ที่ข้างร้องกับเขา
น้ำอะไร
ดูว่ามันมา
ฮอดเลยคนฮอดหวังกระโดด
อะไรนะน่ะมันคืออะไร
นี่ฮ้องเพลงให้ยายเลี้ยวฟังบ่
ไม่ทั่วนะของนะ
มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำแข็งใส
เหรอถามแม่ก่อนกินได้ไหม แม่บอกไม่ไปกินอย่างเงี้ย
น้ำน้ำแข็งใส่ใจเย็น
น้ำแข็งใส่แช่เย็นเอาไปเช้าเอาอีกคือไล่ใช่ไหม
สาวซ้อมมาชิมนะสาว มึงเป็นคนชิมกูเป็นคนค้น
คนบ่ไหวแล้วกินบ่ไหวแล้วน้ำกิน
อันนี้รูหมูจ้า ว่าเป็นลาบหมูได้เนาะ
รู้รู้รู้
รู้หมู ใส่จานเดียวใส่ต้น
ว่าละ กูก็ว่าภาคอีสาน
เอาเพียแต่อีกหน่อย
กูก็ว่าภาคอีสาน
ไปเมียลุงนวยมาตำสร้างเลยเจ้า
นะ
มาตำสร้าง
ตำนะ ตำส้ม ตำเลยเอาเอาเอาม่วนน่ะตำแซ่บ เมื่อวานนี่เพิ่นตำอยู่แซ่บอยู่เด้ หอยหน่อย หอน